สวัสดีค่ะ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่ม B วันก็จะมา present เกี่ยวกับ product ใหม่ในแบรนด์ Nike นั่นก็คือไม้แบดมินตันนะคะ คณะผู้จัดทำมีนายอนุสรณ์ยวนกลาง นายประธานพรสินอยู่ นางสาวขวัญแก้วตังชนะโชติ นางสาวชยานันท์แวววงศ์ นางสาวสุวรรณศรีหอมสมบัติ ปัจจุบันการกีฬาได้มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนก็ล้วนแต่มีการทำกิจกรรมทางการศึกษา เช่น เตะฟุตบอล ตีเทนนิส ว่ายน้ำ แบดมินตัน กีฬาเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์และตอบโจทย์ความต้องการของทุกคนเกือบทุกช่วงอายุตั้งแต่อายุ 12 ถึง 40 ปี การออกกำลังกายถือเป็นกิจกรรมยามว่างหรือเป็นงานอดิเรกของบุคคลที่ชอบ อันออกกำลังกายรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพหรือใส่ใจสุขภาพนะคะ ที่มาของผลิตภัณฑ์ คณะทีมงานผู้จัดทำได้รับมอบหมายสำหรับการคิดค้นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในท้องตลาดนั้น ได้รับผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์สินค้าที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก คือแบรนด์ของ Nike เบื้องต้นแล้วแบรนด์ของ Nike นั้นก็จะผลิตพวกอุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้ากีฬา แต่ยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไม้แบดมินตัน จากการค้นหาข้อมูลธุรกิจไม้แบดมินตันนั้น ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปที่อยู่ตามท้องตลาด แต่เราได้คิดค้นไม้แบดมินตันที่พิเศษและไม่เหมือนใคร และยังไม่เคยเกิดขึ้นในการตลาดในธุรกิจนี้ นั่นก็คือการผลิตไม้แบดมินตันที่สามารถถอดประกอบได้ ด้วยนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัย จนทำให้เกิดไม้แบดมินตันถอดประกอบได้เพื่อตอบสนองความต้องการของนักกีฬา เป็นสิ่งท้าทายของบริษัท ธุรกิจกีฬาประเภทนี้ รุ่น Nike Mix TY 2021 ด้วยเทคโนโลยีที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ มีความทนทานสูง Nike ได้นำมาผลิตไม้แบดมินตันที่สามารถถอดประกอบชิ้นส่วน เปลี่ยนชุดอุปกรณ์ เลือกหัวไม้ ก้าน ด้ามจับได้ตามต้องการ ลืมความกังวลไปได้เลย ซึ่งปกติแล้วไม้แบดมินตัน เวลาเราจะพกพาไปไหนก็จะต้องมีซองใส่ คือเวลาเราถือก็จะถือเป็นด้ามยาวๆ แต่ของเรารุ่นนี้คือสามารถพกพาสะดวก ถอดประกอบแยกชิ้นส่วนได้ ไม่ยุ่งยากในการพกพานะคะ บทสรุปสำหรับผู้บริหาร นำสินค้าใหม่ของบริษัทเข้าสู่ธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จ สร้างยอดขายตามเป้าหมาย 20% เพิ่มฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ กิจกรรมทางการตลาดเน้นการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในตัวสินค้า และเกิดความรู้สึก อยากที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ขึ้นมา ใช้งบประมาณให้เหมาะสม มีประสิทธิภาพสูงสุดตรงตามวัตถุประสงค์ องค์ประกอบความสำคัญต่อการทำธุรกิจ ผู้บริหารมีความคิดสร้างสรรค์ เข้าใจในธุรกิจด้านกีฬาเป็นอย่างดี องค์กรมีความจริงใจต่อธุรกิจ มีความเชื่อมั่นต่อผลิตภัณฑ์ที่จะนำลงสู่ตลาดการขาย มีความรู้ด้านการผลิตไม้แบดมินตัน หาจุดเด่นนำมาสร้างจุดขายให้เป็นที่สนใจ มีความเชี่ยวชาญทางเฉพาะด้านการออกกำลังกาย ใช้งบประมาณและปริมาณบุคลากรที่เหมาะสมในการผลิตสินค้า รู้จักการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาด ปัจจัยภายในที่เราสามารถควบคุมได้ก็จะเป็นการเงิน วัตถุดิบ อุปกรณ์การผลิต ผลผลิต บุคลากร ช็อปจำหน่ายสินค้า ปัจจัยภายนอกก็จะเป็นการเมือง สภาพเศรษฐกิจ ลูกค้า คู่แข่งขัน สถานการณ์โรคระบาด อย่างเช่นโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันนี้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ รอบที่ 3 แล้ว แล้วก็ข้อกำหนดกฎระเบียบสมาพันธ์ SWOT Analysis จุดแข็งก็จะมีดีไซน์ที่สวยงาม มีฐานลูกค้าหลักมาก เพราะเป็นแบรนด์สินค้าระดับโลก ผลิตภัณฑ์มีความแปลกใหม่น่าสนใจ เทคโนโลยีวัตถุดิบที่ใช้ผลิตมีคุณภาพสูง ราคาเหมาะสม จุดอ่อน ตัวเลือกสินค้าไม้แบดมินตันมีน้อย ลูกค้าอาจไม่มั่นใจในความทนทาน การผลิตอาจจะล่าช้าเนื่องจากขั้นตอนการผลิตค่อนข้างนาน โอกาส เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกของผู้เล่นกีฬาแบดมินตัน อาจเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีและต้องการมากในอนาคต อุปสรรค คู่แข่งทางการตลาด มีฐานลูกค้าประจำที่ดี สภาพเศรษฐกิจส่งผลต่อรายได้ อาจส่งผลกระทบต่อการขาย STP Segmentation ก็คือเพศชาย เพศหญิง เราแบ่งเป็นช่วงอายุ แล้วก็จังหวัดที่มีช็อปจำหน่ายสินค้าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ พิษณุโลก ชัยนาท กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ภูเก็ต สงขลา ชลบุรี ระยอง บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ขอนแก่น อุดรธานี Targeting ก็จะแบ่งเป็นเพศชายหรือเพศหญิง อายุระหว่าง 19-40 ปี รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป วางจำหน่ายที่ช็อปไนกี้ทั่วประเทศ Positioning ก็จะมีความนิยมมาก คุณภาพดี ก็จะเป็นพวก Yonex Victor ส่วนความนิยมมากแต่คุณภาพต่ำก็จะเป็นแกนสปอร์ต ส่วนความนิยมน้อยแต่คุณภาพดีก็จะมี Nike Wilson อย่างความนิยมน้อยคุณภาพต่ำก็จะเป็น FBT วัตถุประสงค์ของการสื่อสารการตลาด เพิ่มทางเลือกในตัวสินค้าให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบแบรนด์ไนกี้ สร้างนวัตกรรมใหม่ในวงการกีฬาแบดมินตัน สร้างความเป็นที่ยอมรับและความเข้าใจในตัวสินค้ามากขึ้น ขยายฐานลูกค้าให้มีมากขึ้นจากเดิม สร้างเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เกิดความพึงพอใจ กลยุทธ์การสื่อสารของผลิตภัณฑ์ไม้แบดมินตันถอดประกอบได้แบรนด์ไนกี้รุ่น Mix TY 2021 สำหรับวงการกีฬานั้น กลยุทธ์การประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นที่รู้จักกับกลุ่มคนกีฬาในประเภทนั้นๆ ก็มักจะเน้นตามอีเวนต์หรือกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับกีฬาชนิดนั้น ซึ่งในกีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ในประเทศไทย เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในอันดับต้นๆ มีนักกีฬาระดับโลกมากมาย การใช้ไม้แบดมินตันของผู้เล่นหรือนักกีฬาระดับสูง มีผลต่อผู้ติดตาม ผู้ชมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสถานที่การแข่งขันจะมีการออกบูธเสนอขายสินค้าอย่างมากมาย นี่ก็จึงเป็นช่องทางหลักของการสื่อสารให้ลูกค้าทราบถึงผลิตภัณฑ์ไม้แบดมินตันรูปแบบใหม่ๆ กิจกรรมไนกี้ก็จะดำเนินงานเผยแผ่ประชาสัมพันธ์มีดังนี้ กิจกรรม CSR คือการกิจกรรมค่ายพัฒนาฝีมือกีฬาแบดมินตันโดยนักกีฬามืออาชีพจากสังกัดสโมสรบ้านทองหยอด กิจกรรมอีเวนต์ จัดกิจกรรมการแข่งขันแบดมินตันระดับเยาวชน รายการแบดมินตันไนกี้ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ กิจกรรม PR ทำสปอตโฆษณาโปรโมทการแข่งขันไนกี้ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ กิจกรรม CSR ก็คือการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาฝีมือกีฬาแบดมินตัน โดยนักกีฬามืออาชีพจากสังกัดสโมสรบ้านทองหยอด กิจกรรมเน้นการพัฒนาฝึกสอนผู้เล่นระดับเยาวชน ที่บริษัทได้เปิดรับสมัครและคัดเลือกเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ายฝึกซ้อม ให้มีความรู้ทักษะการแข่งขันแบดมินตัน โดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผ่านมาตรฐานรับรองการฝึกสอนจากสมาคมแบดมินตันและการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยกิจกรรมนี้เราจะจัดขึ้นทั้ง 5 ภูมิภาคของประเทศไทย ส่วนกิจกรรมอีเวนต์ กิจกรรมเข้าร่วมมหกรรมการขายอุปกรณ์กีฬาในงาน Sport Expo ณ ศูนย์ประชุมและแสดงกีฬาเมืองแสดงสินค้าเมืองทองเพื่อเพิ่มยอดขายและแนะนำสินค้าไม้แบดมินตันรูปแบบไม้แบดมินตันรูปแบบใหม่ๆให้น่าสนใจและมีสินค้าอย่างอื่นควบคู่ในการขายไปด้วย การแข่งขันแบดมินตันระดับเยาวชนรายการแบดมินตัน ไนกี้ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพในรายการนี้จะจัดเป็นระบบคัดตัวแทนเยาวชนที่แข่งขันผ่านเข้ารอบทั้ง 5 ภูมิภาค เข้ามาเล่นรอบไฟนอล ซึ่งรูปแบบการแข่งขันก็จะเป็นระบบเดียวกันที่ใช้ในการแข่งขันทั่วโลก ในประเทศไทยมีการแข่งขันรูปแบบนี้อยู่ 1 รายการนั่นก็คือ SCG Junior Badminton รายการแข่งขันของ Nike ที่เข้ามาจะเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างความสนใจให้กับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาแบดมินตันได้มากขึ้น เป็นประโยชน์ต่อการกีฬาในภาพรวม กิจกรรมอีเวนต์ของเราก็จะมีทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สำหรับกิจกรรม PR นะคะ เราก็จะมีการทำสปอตโฆษณานะคะ โปรโมทการแข่งขัน Nike Thailand Championship นั่นเองนะคะ แล้วก็ผ่านทางสื่อออนไลน์ แล้วก็จัดวันแถลงข่าว ก่อนรายการแข่งขันนะคะก็จะมีการเชิญนักกีฬามืออาชีพอย่างเช่นน้องเมย์รัชนกนะคะ มากล่าวเกี่ยวกับการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ที่ทาง Nike ได้จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาฝีมือขึ้น เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการแข่งขันนะคะ ได้จัดเชิญสำนักข่าวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานแถลงข่าว พร้อมกับฉายสปอตโฆษณานะคะ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรานั่นคือน้องเมย์รัชนกนะคะให้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบ และได้นำไปเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆ ภายในงานก็จะมีการมอบไม้แบดมินตัน ถอดประกอบได้ของ Nike รุ่น Mix TY 2021 นะคะ ให้กับสปอนเซอร์นะคะจำนวนทั้งหมด 1,000 ชุดนะคะ เพื่อให้สปอนเซอร์นั้นไปแจกในโรงเรียนธุรกันดารหรือโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์กีฬานะคะ เพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาแบดมินตันนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสกับไม้ Nike รุ่น Mix TY 2021 ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนการตั้งงบประมาณของเราแล้วก็กิจกรรมทางตลาดนะก็การสรุปงบนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ ซึ่ง งบ การตั้งงบประมาณ 300,000 ของเรานะคะ มอบอุปกรณ์กีฬาแบดมินตัน Nike Mix TY 2021 นะคะ สรุปงบก็จะอยู่ที่ 345,000 นะคะ แล้วก็งบ 500,000 นะคะ นี่เป็น PR Record Show นะคะ ก็จะอยู่ที่ 350,000 นะคะ แล้วก็งบ 200,000 นะคะ ก็คือโปรโมท Nike Thailand Championship นะคะ ก็สรุปงบก็จะอยู่ที่ 220,000 นะคะ แล้วก็ งบ 2 ล้านนะคะ ก็คือ Nike World Champ ก็คือสรุปงบก็จะอยู่ที่1,500,000 นะคะ แล้วก็งบประมาณ 3 ล้าน Nike Thailand Championship นะคะ ก็สรุปงบอยู่ที่ 2,700,000 นะคะ แล้วก็ตั้งงบ 500,000 ขายอุปกรณ์กีฬาในงาน Sport Expo นะคะ ก็สรุปงบก็จะอยู่ที่ 450,000 นะคะ อันนี้ก็คือการประสานงานกระจายสินค้าสู่ศูนย์กระจายสินค้านะคะของบริษัท ก็เราก็จะจ่ายตั้งแต่ เดือนมกรานะคะจนถึงเดือน พฤศจิกายน แล้วก็มีการมอบอุปกรณ์รุ่น MIGTY นะคะ ให้กับสปอนเซอร์นะคะก็จะมี2เดือนนะคะ Nike Youth Champ ก็จะมี4เดือนนะคะการโปรโมทก็จะ ประมาณ8เดือนนะคะขายอุปกรณ์กีฬาในงาน Sport Expo ก็2เดือนนะคะเดือนสิงหาและก็กันยา Nike Thailand Championship นะคะก็จะจัดประมาณเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ